สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิว Honda Civic FC นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ สำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า ราคาตั้งขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าจะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายด้วยสีแดงนะคะ สวยมากเลยนะคะ ที่ร้านเราก็จะแถมเป็นล้อแม็ก ยางใหม่ให้นะคะ สี่ล้อเลยนะคะ เท่มากสวยมากนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ พาชมรอบคันด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถค่ะว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนภายในรถก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคันเลยนะคะ จะเห็นได้ชัดๆก็จะได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะคันนี้ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ AIRBAG นิรภัยคู่หน้านะคะ ต้องบอกเลยว่า Honda Civic เนี่ย เด่นๆเลยนะคะ ภายในรถเนี่ยคอนโซลกว้างมากนะคะ คือห้องผู้โดยสารเนี่ยฟ้างฟ้างมากเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีระบบไฟฟ้า วิทยุ CD เอ็ม พี สาม นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ แปดหมื่น นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตรงกลางก็จะมีคาดดำลวดลายนิดนึงนะคะ ลูกค้า สวยมากเลย ใหม่กริ๊กนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพอย้ำราคาอีกทีนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีโครงการจะออกรถเดือนธันวาคมนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้าน ล่าง YouTube นะคะ สวัสดีขอบคุณค่ะ